สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องเราจะพาไปทำบุญไหว้พระรับปีใหม่ ที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หรือวัดภูเขาทองค่ะ พระประธานประจำพระอุโบสถ พระพุทธมงคลชินศรีวชิรมุนี เป็นพระปางสมาธิลงรักปิดทอง ภายในพระอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามให้ชมด้วยค่ะ มาที่วัดภูเขาทองนะคะ ต้องขึ้นไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุอยู่ชั้นบนสุดของภูเขาทองค่ะ พระบรมบรรพตหรือพระเจดีย์ภูเขาทอง ในปัจจุบันมีขนาดสูงจากฐานถึงยอด 63.6 เมตร ฐานโดยรอบมีเส้นผ่าศูนย์กลางกว้าง 150 เมตร ยาว 330 เมตร บันไดขึ้นไปถึงด้านบนนะคะ 344 ขั้นค่ะ
เป็นเอกัคคตารมณ์ คือนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวได้ไม่มีอะไรมาทำให้หวั่นไหวได้
ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะคะ ก็จะมีจุดไหว้พระอยู่หลายจุดค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุด้านบนภูเขาทองค่ะ จุดนี้นะคะไหว้พระแล้วก็บทสวดมหาจักรพรรดิค่ะ ทางขึ้นไปบนภูเขาทองค่ะ ขึ้นมาถึงเจดีย์ภูเขาทองแล้วนะคะ มาสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุกันค่ะ ไหว้พระบรมสารีริกธาตุและทำบุญแล้วนะคะ อย่าลืมมาเขียนชื่อนามสกุลเราและครอบครัวของเราบนผ้าแดงนะคะ ผ้าแดงนี้นะคะจะนำมาใช้ในพิธีห่มผ้าแดงค่ะ มีความเชื่อว่าการได้ห่มผ้าแดงองค์พระธาตุจะสร้างอานุภาพแห่งการบูชาพระเจดีย์ทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายนานาประการค่ะ การได้ถวายผ้าแดงเพื่อสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประดิษฐานอยู่ภายในองค์พระเจดีย์บรมบรรพตจึงถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่ห้ามพลาดเลยค่ะ บนภูเขาทองจะมีสะดือเมืองค่ะ เป็นศูนย์กลางเมืองและมีความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ตามความเชื่อนะคะ ใครที่ปรารถนาความสำเร็จ หรือต้องการขายบ้าน คอนโด หรือที่ดิน ก็สามารถมาขอพรให้ขายได้ที่นี่ค่ะ
แต่สูงขึ้นไปเป็นขั้นสูง
ที่นี่ทางขึ้นและทางลงคนละทางกันค่ะ
กล่าวให้เห็นว่าการพูดนั้นขึ้นอยู่กับการฟัง เรื่องการ บวชการพูด การพูดก็คือวาจานั่นเอง สุจริตเป็นคำพูดที่ดี พูดไปแล้วไม่เป็นคำหยาบคายไม่เป็นคำหยาบโลน ไม่เป็นคำที่ไม่เหมาะไม่สม สำหรับปัจจุบันก็คือเรื่อง การพูดให้เกิดความ
ทางลงค่ะก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ
แตกแยก
ที่ต้องมาไหว้ขอพรหลวงพ่อโตกันค่ะ แรงวัดสระเกศค่ะ
63 รัชกาลที่ 2
เดินลงมาด้านล่างแล้วนะคะ จุดนี้นะคะไหว้ท้าวเวสสุวรรณค่ะ
โอ้ยสามหมาไปด้วย
จุดนี้นะคะกราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธปฏิมากรค่ะ